风云变幻，谁评说？命运的冷漠，封藏太久灵魂的脉搏。天地未必心辽阔，若容不下我，亲手去杜绝这因果。清醒的奔赴着，一一清散那暗夜与浑浊，只守护心间寄托。是什么？又如何重塑世间的传说？星月梦缠绕着，成与败，我自有定夺。星火，去过宇宙的每个角落，世人眼中的修罗，倘若用双手篡改了结果，逆天命越过山川万座，去斩断这枷锁。
อสูรพลิกฟ้า ตอนที่ยี่สิบเอ็ด
เจ้าแพ้แล้ว
เจ้า ไม่นึกว่าเจ้าจะรับทะลวงสุริยันได้ ยัง ยังบทขยี้กระบี่ข้าอีก เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าเก่งกาจกันไปแล้ว ลมปราณที่แท้จริงก็แข็งแกร่ง ถ้าอยู่ระดับลมปราณจิตข้าไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้เจ้าได้เลย เจ้า เจ้า เหมือนว่าเจ้าจะจะคู่ควรกับท่านพี่องค์หญิง
ยังต้องให้เจ้าพูดหรือ
อ๋อ
เจ้าแพ้แล้ว รู้ว่าบุรุษจะทำอย่างไรใช่ไหม
เอาอีกแล้ว น้องอินคนนี้
ข้าหลิงเจียนพูดคำไหนคำนั้น ลูกพี่
อืม
<laughs> ลูกพี่ ท่านทำอย่างไร ลมปราณแท้จริงถึงเก่งขนาดเนี้ย
เอ่อ เรื่องนี้ซับซ้อนนิดหน่อย
เป็นถึงลูกพี่ ท่านห้ามใจแคบนะ เออช่วยชี้แนะน้องหน่อยสิ ข้าจะได้ไม่ถูกท่านพี่ ตีหน้าจะบวมช้ำทุกครั้งอีก
อืม เช่นนี้ก็ต้องดูพฤติกรรมเจ้าแล้ว
จริงเหรอ ขอ ขอแค่ท่านยอมสอนข้า อย่าว่าแต่เป็นน้องท่าน ให้คารวะเป็นอาจารย์เลยก็ได้
<laughs>
ล้อเล่นพอได้แล้ว เข้าเรื่องเลยเถอะ องค์หญิง พวกเรามาพระราชวังเพื่อมอบเทียบเชิญการแข่งขันจัดอันดับแก่ราชสำนักโดยเฉพาะ องค์หญิงกรุณารับไว้ด้วย
อืม ขอบคุณ
อืม ครึ่งปีให้หลังหมู่บ้านกระบี่สวรรค์น้อมรับการมาเยือนของราชสำนัก เออ หากน้องอินมีเวลาก็มาดูด้วยได้ ข้างกายองค์หญิงมีบุคคลมีความสามารถเช่นน้องอิน
อืม
การจัดแข่งขันอันดับครั้งหน้า ราชสำนักต้องรุ่งโรจน์เพราะน้องอินเป็นแน่
เหรอครั้งหน้าหรือ
อืม
เช่นนี้แล้วหน้าที่ของเราเสร็จสิ้น ขอตัวลาตรงนี้
เออเออ ข้ายังไม่ได้ขอคำแนะนำจากลูกพี่เลยนะ
นิสัยของหลิงอวิ๋นนั้นสุขุมมาตลอด วันนี้ทำไมถึง เสียงน้องอวิ๋นเจ้าเป็นอะไรไป
ปราณกระบี่ของหลิงเจียรุนแรงมาก แม้ข้าจะขวางได้ แต่ก็บาดเจ็บภายใน แต่ว่าไม่เป็นไร หลิงอวินคงดูออกว่าข้าระงับอาการบาดเจ็บ เขาปกป้องศักดิ์ศรีของข้า ดูท่าว่านายน้อยหลิง ช่างเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ <coughs> ข้าต้องรีบรักษาบาดแผล เตรียมสมุนไพรหลอมยาวิเศษโลหิตมังกรไปพร้อมกัน ฮะ ออกมาเถอะ สะกดรอยตามมาตลอดทางและดักหน้าก่อนได้ เจ้าก็เป็นมืออาชีพ
ไม่เลวไม่เลวเจ้ามีความสามารถจริงๆ ไม่ทำให้ข้าเฟิงไปอีผิดหวังที่เปลืองแรงกับเจ้า
เฟิงไป มาเพราะมู่หลงอี้หรือ
<laughs> เฉลียวฉลาด ถ้าอย่างนั้นเจ้าคิดว่าที่นี่เป็นอย่างไร ชอบหรือไม่
เหตุใดพูดเช่นนั้น
สร้างสุสานนะสิ ข้าเลือกตั้งนานเชียวนะ
ดีมาก เหมาะกับเจ้ามาก
เออ <laughs> ที่แท้ฝีปากเจ้าก็ไม่เลว ข้าชอบฆ่าคนที่มีความสามารถนี่แหละ รู้สึกดีมากเลยละ
เช่นนั้นก็อย่าเสียเวลา เที่ยงคืนเป็นฤกษ์ดีในการฝังศพ
อืม เจ้าลงมือก่อนเถอะ ข้าชอบเป็นฝ่ายรับ
ตามที่เจ้าปรารถนา
เฮ้ย ไฟลมปราณแรกเริ่มคิดทำลายบึงอสรพิษข้าไร้เดียงสาเกินไปแล้วเฮ้
นี่ ไม่จบไม่สิ้นหรือ
<laughs> ต่อจากนี้ลองกระบี่จูบอสรพิษของข้าดีไหมน่าสนใจกว่านะ ฮะ เจ้าทั้งที่อยู่ระดับลมปราณก่อตั้งคุมลมปราณล่องเวหาได้อย่างไร
ไปตายซะเถอะไอ้โรคจิต หงไฟ ขยายปีกแล้วระบำ แย่แล้วอาการบาดเจ็บภายในกำเริบ ไอ้โรคจิตยังไม่ตายหรือ ดวงแข็งเสียจริง
ท่านลุงฟางช่วยข้าด้วย
ใครก็ช่วยเจ้าไม่ได้
ผู้น้อยที่ทำร้ายนายน้อยข้า
ลมปราณปฏิพีระดับสามไม่ใช่เจ้าจะต่อกรได้
ฮะ
เจ้าทำร้ายนายน้อยก็ช่างเถอะยังจะเอาถึงตายอีกเช่นนั้นอย่าโทษที่ข้าจะฆ่าชีวิตเจ้า เฮ้ย
โมลี่รีบฆ่าเขาเร็ว
ไม่ต้องให้ข้าลงมือ
เฮ้ยอะไรนะ
ตายซะเถอะ ปีศาจไอ้หมอนี่เป็นปีศาจ
เทพธิดา ข้ารู้ว่าเป็นเจ้า เจ้ากลับมาตามสัญญา ทำไมไม่ออกมาพบข้า
ข้าแค่รับปากว่าจะปกป้องเจ้าสามเดือน แต่ไม่ได้รับปากว่าจะพบหน้าเจ้า ยิ่งไม่มีทางเชื่อฟังเจ้า เจ้าไม่ต้องมาเปลืองสมองอีก
<laughs> เป็นเจ้าจริงๆ บุญคุณต้องขอบคุณต่อหน้า นี่คือคุณธรรมอันดีงามเรา เจ้าก็ออกมาเถอะ เทพธิดาคนนี้นี่ เย่อหยิ่งเสียจริงๆ ฮะ ข้าจะทำให้ปรากฏตัวให้ได้ แต่ว่าในตอนนี้ ต้องไปทำธุระก่อน
จวนแม่ทัพเจิ้นเป่ย
เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวคงไม่ดีมู่หลงอีข้ามามอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้เจ้าแล้ว อืม
นายน้อยเฟิง นายน้อยของข้าอยู่ด้านใน ไม่ทราบว่ายังมีคำสั่งหรือไม่
ข้ากับสหายมู่หลงมีเรื่องสำคัญจะหารือ เจ้าไปเฝ้าทางเข้าจวนแม่ทัพ ไม่ว่าใครมาก็ห้ามเข้า เข้าใจหรือไม่
ขอรับ
เออฮะใครกันน่ะ
สหายมู่หลงดูท่าทางไม่เลวเลย
ไปอี เจ้ามาดึกๆขนาดนี้หรือทำสำเร็จแล้วเหรอ
ข้าออกโรงเองทั้งที จะพลาดได้หรืออย่างไร
เยี่ยมไปเลย ถือว่าระบายความโกรธแทนข้า หากข้าไม่ได้บาดเจ็บ ข้าอยากดูท่าทางน่าสมเพชของไอ้สารเลวนั่นเหมือนกันน่ะ <laughs>
สหายมู่หลง ข้าเอายาวิเศษรักษาแผลมาให้เจ้า ยาพลิกฟื้น หากสหายกินมันเข้าไป จะหายดีในเร็ววัน
ไปอี มีสหายเช่นเจ้า ข้าโชคดีสินี่กระไร
เอ้ย สหายมู่หลงเกรงใจเกินไปแล้ว
เออเออเออ
สหายมู่หลงเป็นอะไรไปหรือ
เออ เออ
เจ็บลำคอจนออกเสียงไม่ได้ใช่หรือไม่
ยี่เจ้า
เมื่อครู่เจ้าบอกว่าอยากเห็นท่าทางน่าสมเพชของข้าใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีวิธีเอาชีวิตรอดสูง ขอชื่นชมท่าทางน่าสมเพชของเจ้าให้ดีๆแล้ว อยากขอความช่วยเหลือหรือ น่าเสียดายที่ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำ ใช้กระบี่สหายรักของเจ้าส่งเจ้าขึ้นสวรรค์
นี่แย่แล้วแย่แล้ว เกิดเรื่องแล้ว
ตระกูลแม่ทัพเจิ้นเป่ยกับตระกูลแม่ทัพผิงซีทะเลาะกันน่ะ
หาทำไมกันน่ะ
ได้ยินว่าเฟิงไปอีนายน้อยผิงซีลอบฆ่ามู่หลงอี้นายน้อยเจิ้นเป่ยเมื่อคืนเนี่ย
จริงหรือไม่
กลั่นยาวิเศษโลหิตมังกรได้สักที คิดไม่ถึงว่าในตัวเฟิงไปอีจะมีวัตถุดิบกลั่นยาที่ต้องการ มาประเคนถึงที่เลย ความบริสุทธิ์เต็มเปี่ยมสมบูรณ์แบบ
นี่คือยาเม็ดอะไร
อะ เทพธิดา <laughs> ว่าแล้วเจ้าต้องมาปรากฏตัว หืม
ทำไมตัวยามีกลิ่นอายลมปราณจักรพรรดิ
ง่ายมากเพราะโลหิตมังกรที่กันมาจากมังกรระดับลมปราณจักรพรรดิ
เจ้ากลั่นยาระดับสูงขนาดนี้ได้วิธีการกลั่นยาของเจ้าข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน
ดังนั้นข้าเลยเรียกเจ้าออกมาคุย ไม่แน่นะอาจมีอีกหลายเรื่องที่ไม่เคยได้ยิน
ถ้ายังมาพูดคารมคมคายคำสัญญาของเราก็จบ
เออ ก็ได้ เคล็ดโอสถวิชากลั่นยาเช่นนี้เรียกว่าเคล็ดโอสถ
เคล็ดโอสถเหรอ เจ้าใช้วิธีเคล็ดโอสถในตำนานเหรอ
มุกพิสุราลัยชัดๆคำพูดจากปากบุรุษไม่มีความจริงเลย
ไม่ขนาดนั้น
ข้าขอถามเจ้าอย่างหนึ่ง
หึถามได้เลย
เจ้าเรียกตัวเองว่าหมอเทวดามีวิชาการแพทย์ขั้นสูงแถมรู้วิชากลั่นยาที่อาศัยโชคชะตานำพาความสามารถของเจ้าไม่ว่าความสามารถใดก็แข็งแกร่งมากพอที่สำนักใดๆแต่จะแย่งเชิญเจ้าไปเข้าร่วม ทำไมเจ้าถึงยอมลดตัวมาอยู่ในจวนลมปราณวายุคราม
อิสระ
อิสระเหรอ
พอเข้าร่วมสำนักก็ไม่อาจออกได้อีกใช้ชีวิตเพื่อสำนักเดียวตลอดกาล สิ่งนี้สำหรับข้าแล้วไม่อาจยอมรับได้ สิ่งที่ข้าต้องการคืออิสรภาพสมบูรณ์แบบ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเจ้าถึงให้ข้ารู้ด้วยว่าเจ้ามีพลังเหล่านี้ เจ้าไม่กลัวข้าพูดออกไปเหรอพอสำนักพวกนั้นมาตามเจ้า เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์เลือก
เป็นเพราะข้าเชื่อใจเจ้า คนแบบข้านะระดับเจ้ายังไม่อาจสู้มดได้แต่หลังจากข้าบาดเจ็บเจ้ากลับปกป้องข้ารักษาแผลให้ตอนนี้ยังกลับมาตามสัญญาแถมช่วยชีวิตข้า นี่แปลว่าภายนอกเจ้าดูเย็นชาแต่จริงๆในใจกลับดีงาม <laughs> อีกอย่างเจ้ายังงดงามขนาดนี้ ถ้าคนอื่นบอกว่าเจ้าคือเทพธิดา ข้าก็เชื่อแน่นอน มองอย่างไรก็ไม่มีทางเป็นคนเลว
เจ้านี่รู้จักพูดจริงๆ
เทพธิดา ข้าถามอะไรหน่อยได้หรือไม่
อะไร
เจ้าเป็นคนวังเซียนเมคาเยือกแข็งใช่หรือไม่ เออถ้าเจ้าไม่พูด ข้าจะคิดว่าเจ้ายอมรับ อืม อย่างนั้นเจ้ารู้จักลูกศิษย์ที่ชื่อเซี่ยชิงเย่หรือไม่
เจ้ารู้จักชิงเย่เหรอ
พอพูดถึงชิงเย่ทำไมนางมีปฏิกิริยารุนแรง เออข้ากับนางโตมาด้วยกัน ต่อมาข้าไปจากเมืองล่องเมคา ได้ยินว่านางแต่งงานแล้ว จากนั้นก็ไปวังเซียนเมคาเยือกแข็ง ดังนั้นเลยเป็นห่วงนิดหน่อย
ถูกต้อง นางอยู่วังเมคาเยือกแข็ง ถ้าปีนี้เจ้าเข้าร่วมการแข่งขัน อาจจะได้เจอนาง
หา ปีนี้หรือ นาง นางเพิ่งจะสิบแปดปี นี่มันฝืนเกินไปหรือเปล่า
คนอื่นไม่ได้แน่นอน แต่พรสวรรค์และความตื่นรู้ของชิงเย่เรียกได้ว่าหายาก ไม่มีใครเทียบเทียม แม้แต่หลิงอินก็เทียบไม่ได้ รอบก่อนหลิงอินติดอันดับด้วยวัยสิบเจ็ดปี เซี่ยชิงเย่จากวัยเมคาเยือกแข็งก็ทำได้
ชิงเย่ ตอนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วหรือ
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่เชื่อ เจ้าไม่จำเป็นต้องเชื่อ ถึงตอนนั้นเจ้าจะได้เห็นเอง
แล้วเทพธิดา เจ้ารู้หรือไม่ว่าบุรุษผู้ใดที่โชคดีได้แต่งกับชิงเย่
<laughs> แค่คนไร้ประโยชน์ ชิงเย่แต่งงานกับเขา เพื่อทำตามสัญญาของพ่อ แต่ก็อย่างที่เจ้าบอก ต้องเป็นบุรุษที่โชคดีที่สุดในใต้หล้า แม้มีเขาเป็นสิบล้านคนก็ไม่คู่ควร แต่กลับได้เป็นสามีภรรยาในนาม ช่างเป็นพระคุณที่สวรรค์ทรงโปรดให้เขา
เจ้ามีอะไรในใจหรือเปล่า
แม้มีเขาเป็นสิบล้านคนก็ไม่คู่ควร แต่กลับได้เป็นสามีภรรยาในนาม ช่างเป็นพระคุณที่สวรรค์ทรงโปรดให้เขา
ศิษย์พี่ ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้
ฮะ แต่จำนวนของผู้เข้าแข่งขันต้องได้รับจากการคัดเลือก ข้าก็ไม่มีสิทธิพิเศษ แต่ถ้าเจ้าอยากเข้าร่วม ต้องเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของสุราลัยนินการนี้ครึ่งปี
ข้ารู้แล้ว ดังนั้นต่อจากนี้ข้าต้องจากไประยะหนึ่ง
ทำไมกัน
สำหรับข้าแล้วที่นี่สบายเกินไป ข้าต้องการสภาพแวดล้อมที่ลำบากเพื่อกระตุ้นศักยภาพ ถึงจะมีผลสำเร็จในเวลาครึ่งปี
จากไปก็ดี ไม่สิ ดีที่สุด ตอนนี้เจ้าเป็นที่จับตามอง อยู่ราชวังต่อไปต้องติดร่างแหความขัดแย้ง เพียงแค่ข้าทำใจจากเจ้าไม่ลง
ครึ่งปี รอข้าครึ่งปี ข้าต้องกลับมาอย่างแน่นอน พาตัวเองที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกลับมา
อืม ข้าจะรอเจ้า เจ้าก็อย่ากดดันตัวเองเกินไป
อ่า
寒雨相送，冷眼之中，不过是浮游微妙在苍穹。往生世间唯一的风，又如何吹散岁月的沉重？人乱流，随时空，无形枷锁，带我挣脱，用几时才消融命运悲痛。涅槃之上，闪耀永结魔光，与我一生狂放，海浪浇筑决心的滚烫荣，光怎可拱手相让，一切沉静上苍，挺身而出，逆天的锋芒。
iQIYI。